นี่น้องเพื่อนน้องเพื่อน มีอะไรกระตุก อย่าสะกิดเดี๋ยวจิตฟุ้งซ่าน
โอ้ย
ตัวเล็กเอ้ยยังจะมีแรงเอ้ยโอ้โหแรงเยอะซะด้วย แต่บ้าเอ้ยเมาจนมืออยู่ไม่สุขแล้ว ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยสิ ยังอีก นี่ ปล่อยบอกให้ปล่อยอย่างนี้แล้วนี่ ลุกแล้ว ลุกมาทำไม
พี่สาว
นาย เด็กฉันว่าไงนะ
พี่สาว อย่าทิ้งผมไปนะ ได้ไหม อย่าทิ้งผมไปเหมือน ครั้งที่แล้วนะ ได้ไหม ช่วงที่พี่ไม่อยู่นะ ผมรู้สึกแย่มากเลย ผมคิดถึงพี่ทุกวันทุกคืน คิดถึงทุกนาทีทุกวินาที
หมิงหยาง อย่าทำแบบนี้เลย นะ
ถึงอายุเราจะห่างกันก็ช่าง ถึงพี่เป็นเพื่อนพี่สาวผม ผมก็ไม่แคร์ ผมแค่คิดถึงพี่ ผมอยากจะอยู่เคียงข้างพี่ ผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้น เรื่องเดียวที่แคร์คือ ผมชอบพี่ อยู่กับผมได้ไหม พี่สาว
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง